จนประเทศจีนเนี่ยเขาส่งรัฐมนตรีมาช่วยอย่างที่เรารู้ ปราบเอาไปมันก็ไม่หมด เวลาปราบรู้แล้วว่ามาปราบมันก็หนีกลับเข้ามาประเทศไทย เพราะมันซื้อบ้านอยู่ในประเทศไทยหลังละห้าสิบล้านเจ็ดสิบล้านแปดสิบล้าน และบ้านพวกนี้อยู่ในหมู่บ้านดังๆ ของผู้มีอำนาจในประเทศไทยทั้งนั้น ผมเห็นด้วยที่จะไล่รัฐบาลชุดนี้ ก็คุณอยู่แล้วคุณทำอะไรบ้างล่ะ คุณทำอะไรบ้าง สิ่งที่คุณทำมันมันระบาดชาติชั่วทั้งนั้น นะเรื่องของตึกถล่มมันควรถล่มไหม เพราะคุณปล่อยให้บริษัทของจีนเนี่ย มาเปิดโรงงานทำเหล็กเส้นเพื่อใช้ในการก่อสร้าง แล้วไอ้โรงงานเหล็กเป็นโรงงานโรงงานเหล็กปลอมทั้งนั้น แล้วมาใช้การต่อก่อสร้างแล้วมันจะเหลืออะไรอ่ะ มันจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนได้ไหม มันเชื่อมั่นไม่ได้เลยครับ มันเชื่อมั่นไม่ได้เลย นะทำไปทำมาหาเงินเข้าประเทศไม่ได้ เครื่องยนต์เศรษฐกิจสองเครื่องการท่องเที่ยวเจ๊งชิบหายวายวอดหมด เพราะอะไร เพราะ ไอ้ไอ้พวกคอลเซ็นเตอร์ เพราะไอ้พวกการพนันออนไลน์ ไม่สนับสนุนก็เหมือนสนับสนุน เหมือนสนับสนุนต่อไฟไปให้เขาที่เมียนมาชเวโกโก ต่อไฟไปให้เขาที่เมียวดี ต่อเน็ตไปให้เขา ให้น้ำให้ไฟให้ข้าวให้ท่า และยูกยา เพื่อไปบำรุงกับแก๊งที่มาหลอกลวงประชาชนทั่วโลก จนประเทศจีนเนี่ยเขาส่งรัฐมนตรีมาช่วยอย่างที่เรารู้ ปราบเอาไปมันก็ไม่หมด เวลาปราบรู้แล้วว่ามาปราบมันก็หนีกลับเข้ามาประเทศไทย เพราะมันซื้อบ้านอยู่ในประเทศไทยหลังละห้าสิบล้านเจ็ดสิบล้านแปดสิบล้าน และบ้านพวกนี้อยู่ในหมู่บ้านดังๆ ของผู้มีอำนาจในประเทศไทยทั้งนั้น นี่คือเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้น และมันเป็นความขมขื่นของพี่น้องประชาชนชาวไทย ถ้าเราย้อนไปคุยเรื่องคาสิโนให้พี่น้องทั้งหลายได้ความรู้นิดหน่อย เอาได้ความรู้คืออย่างนี้ครับ นายก รัฐมนตรีกาก้าเนี่ยนะ เขาบอกอย่างนี้ Entertainment Complex เนี่ยมันไม่เท่ากับคาสิโน เพราะมีคาสิโนเนี่ยไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องของฮอลล์คอนเสิร์ตขนาดใหญ่ ความจุประมาณ ห้าหมื่น คน indoor stadium ขนาดใหญ่ มีศูนย์น้ำ มีสวนน้ำ มีโรงแรม มีร้านอาหาร ที่จะสร้างรายได้กว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ถึง สองแสนสามหมื่นสี่พัน ล้านบาท เขาก็คาดนี่คาดนะ คือคือคือเดาอะไม่ได้มีหลักวิชาการวิชาการหาอะไรเลยที่จะยืนยัน คือเดาเอาเอาพูดกันตรงๆว่าเดาเอา นางสาวแพทองธารเขาก็เดาเอาว่า คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเพิ่มขึ้นจาก ห้า เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่ก่อนเนี่ยมันมีมากกว่านี้ แต่วันนี้ สมมุติว่ามีนักท่องเที่ยว สี่สิบ ล้านมันจะเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เขาว่างี้นะ จะเพิ่มหรือจะลดไม่มีใครรู้มันอนาคตข้างหน้าเพราะคุณเดาเอา แล้วเขาบอกจะทำให้รัฐเนี่ยมีรายได้นะคะ อีก หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทค่ะ จนถึง สามหมื่นเก้าพัน ล้านบาทค่ะ และจะเก็บภาษีจากธุรกิจประมาณ แปดพัน ถึง สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทค่ะ นี่ต่อปีนะคะ โดยเฉพาะภาษีคาสิโนนะคะ ภาษีคาสิโนขั้นต่ำเนี่ยจะได้ สามพันสองร้อย หกสิบสี่ ล้านบาทต่อปีค่ะ ผมไม่รู้ผีเจาะปากพูดหรือเปล่า นี่คงจะเป็นผีเจาะปากมาพูด จะมีรายได้จากคาสิโน สามพัน กว่าล้านค่ะ สามพันสองร้อยหกสิบสี่ ล้านบาทค่ะ ผมฟังตัวเลขนี้แล้วผมก็ตกใจ ว่าเอาอะไรมาเป็นเครื่องวัด เอาอะไรมาเป็นเหตุผล ที่นายกแพทองธารเนี่ยเอามาแถลงข่าวให้สื่อได้ฟังอย่างนี้ รัฐบาลบอกรัฐบาลหวังภาษีคาสิโนขั้นต่ำ เพียงแค่สอง สามพันสองร้อยหกสิบสี่ล้านบาทต่อปีเท่านั้น หวังแค่นี้เองเหรอ ทำไมรายได้มันน้อยขนาดนั้น เมื่อมันน้อยขนาดนั้นน่ะ นายกกาก้า จะไปเสี่ยงทำไม จะไปเสี่ยงทำไมครับ มันเพ้อเจ้อผมว่ามันเป็นเรื่องเพ้อเจ้อครับ สวนน้ำเอ่ยโรงแรมเอ่ยฮอลล์คอนเสิร์ต ที่ไม่มีคาสิโนจะสร้างรายได้รวมกันเนี่ยปีละ สองแสนสามหมื่น ล้านบาทต่อปี <laughs>